งั้นเอางี้ แกก็อยู่ช่วยงานคุณนุ้ยเข้าไปแล้วกัน คุณนุ้ย เดี๋ยวคุณหางานให้หลานผมทำหน่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ น้องคะ นี่มัน3 วันแล้วนะ งานง่ายๆแค่เนี้ย น้องยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ
ฉันว่าละ ประวัติการทำงานก็ไม่มี เรียนก็ไม่จบ ได้มาทำงานตำแหน่งนี้ได้ยังไง อ๋อ ใช้เส้นสายนี่เอง
คุณอา
จริงๆ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะ
คุณอาคะ
อ้าวเฮน แล้วแกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ทำไมแกไม่ไปเรียน
ก็แค่เรียนมหาลัยธรรมดาธรรมดา เรียนไปก็เสียเวลาค่ะ สู้ให้หนูออกมาทำงานหาเงินไม่ดีกว่าหรอคะคุณอา คุณอาคะ นี่หนูก็ขนของออกมาหมดแล้วอ่ะ คุณอาคงไม่ใจร้ายไล่หนูกลับบ้านใช่ไหมคะ
ประเด็นคือ พ่อกับแม่แกเห็นด้วยเหรอ ที่แกไม่ไปเรียนต่อแบบเนี้ย
คุณอา นี่หนูก็โตแล้วนะคะ หนูตัดสินใจเองได้แล้วค่ะ
งั้นเอางี้ แกก็อยู่ช่วยงานคุณนุ้ยเข้าไปแล้วกัน คุณนุ้ย เดี๋ยวคุณหางานให้หลานผมทำหน่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทำงานอย่างมีความสุขนะเฮน
ค่ะ
น้องคะ นี่มัน3 วันแล้วนะ งานง่ายๆแค่เนี้ย น้องยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอาของน้อง น้องคงไม่ได้มาทำงานที่นี่หรอกนะ
ฉันว่าละ ประวัติการทำงานก็ไม่มี เรียนก็ไม่จบ ได้มาทำงานตำแหน่งนี้ได้ยังไง อ๋อ ใช้เส้นสายนี่เอง
คุณอาคะ คุณอา เลขาคุณอา กับพนักงานของคุณอา วันๆก็ไม่ทำอะไร ว่าคนนั้นที ว่าคนนี้ที พนักงานแบบเนี้ย คุณอาจะเอาไว้ทำไมเหรอคะ ไล่ออกไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ
อาจจะไล่พวกเขาออกทำไม นี่แกอยู่โรงเรียน ทำตัวสบายจนเคยชินแล้วใช่ไหม คนอื่นเขาว่าแกไม่กี่คำ แกก็ทนไม่ได้แล้ว พนักงานพวกเนี้ย ก็คือเสาหลักของบริษัทอา ถ้าอาไล่พวกเขาออก แล้วใครจะมาทำงานแทน แกงั้นเหรอ
ถึงหนูจะทำตอนนี้ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าหนูทำไม่ได้นี่คะ
อาต้องการวันนี้ ตอนนี้ ไม่ใช่วันข้างหน้า อาถามแกหน่อยสิ ตอนนี้แกทำได้ไหม มานี่ แกดูพนักงานของอานี่ มีใครบ้าง ที่ไม่เหนื่อยไม่ลำบาก ทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ไหนจะค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเลี้ยงดูครอบครัว แต่แกรู้ไหม ทำไมพวกเขาถึงนั่งทำงานอยู่ที่นี่ได้ ที่พวกเขามีทุกวันนี้ได้ มันคือผลตอบแทนที่เขาตั้งใจเรียนสมัยเรียนไง ตอนนี้ แค่แกเรียน แกก็ยังขี้เกียจละ แกว่าแกมีสิทธิ์อะไร ถึงไปว่าพวกเขาแบบนั้น เห็น การเลือก มันอยู่เหนือความตั้งใจมันไม่ผิดหรอกนะ แต่ถ้าแกไม่ตั้งใจ แกก็จะไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย แกเข้าใจไหม ความรู้เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไม่ได้ แต่แกเชื่อเถอะ ว่าความรู้มันจะช่วยเพิ่มทางเลือก แล้วก็ช่วยเพิ่มโอกาสให้แกแน่นอน
คุณอาคะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
เฮน ตั๋วไปกรุงเทพอาจองให้แกเรียบร้อยแล้วนะ กลับไปก็ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ ถ้าแกเรียนจบแล้ว และแกยังอยากทำงาน แกก็มาหาอาได้นะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนุ้ย เดี๋ยวคุณหางานให้หลานผมทำหน่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทำงานให้มีความสุขนะเฮน
ค่ะ ไม่ออก ยังไงก็ไม่ออก
โอเคได้ละ กลับไปก็ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ ถ้าเรียนจบแล้วยังอยากทำงานกับอา ก็มาหาอาได้เลยนะ
ค่ะ
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
โอเคครับ